เอาออกไหมครับ
พี่โตครับขออนุญาตนิดนึงครับช่วงนี้คือลุยธุรกิจร้านเนื้อแท้อย่างเดียวเลย
ครับ แค่นี้ไม่มีเวลานอนแล้ว
เออจริงๆเราคิดถึงบ้างไหมอย่างเราเป็นคนนักร้องเป็นคนทำเพลงมาก่อนแล้วพอเห็นแบบวงการเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อ๋อไม่หรอกเพราะว่าผมชอบกินขณะเป็นนักร้องก็ชอบกินเนื้ออยู่ดีเพราะฉะนั้นมันก็ยังต่อเนื่อง ผมชอบกินมากกว่าร้องเพลงนะเอาจริงๆนะเพราะว่าทำมาหากินเพื่อกิน
อืม
นะครับเพราะในที่ทำสิ่งที่กินเลยก็ ยังที่รักอยู่นะครับไม่ได้ผม50แล้วนะ
ครับเอาพี่โต50เหรอ
ผม50แล้ว คงไม่คิดถึงไปเราอยู่บนเวทีแล้วมันไม่ไหวแล้วนะครับผม50แล้วผมคิดว่ามันมีวัยของแต่ละคน นักร้องควรจะเป็นวัยรุ่นหน่อยหนึ่งใช่ป่ะผม50แล้วก็ทำงานทำอะไรไปอยู่กับลูกลูกสี่แล้ว ก็มีความสุขกับตรงนี้ดีครับ
แต่แฟนเพลงเขาคิดถึงเรามากเลยนะพี่โตกับ
กินเนื้อแท้ดิครับ
กับมากของเราบนเวทีเลยหลายคนคิดถึงอยากจะเห็นพี่โตสักครั้งบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยมันมีบ้างไหมครับสักครั้งจะขึ้นเวทีร้องเพลงให้แฟนคลับฟัง
ไม่ ผมไม่ได้คิดถึงเพราะว่าผมว่าผมทำดนตรีจนกลายเป็นมาพอมันเป็นอาชีพมากๆหลายๆปีแล้ว มัน ความสุขที่ได้ตอนเป็นวัยรุ่นตอนแรกมันไม่ได้มีมันกลายเป็นธุรกิจเหมือนกันแหละแค่ธุรกิจเพลงแล้วมันเป็นการเป็นงานแล้วมันก็เลยไม่ได้คิดถึงงานนั้นเท่าไหร่ก็มีงานมา
อันนี้คือ ตั้งใจหยุดถาวรเลยเหรอคะหยุดร้องเพลงเลยเหรอ
หยุดวันนี้10 กว่าปีแล้วนะน่าจะถาวรแล้วล่ะนะครับแก่แล้วครับ
แต่หลายคนคิดถึงไงอย่างช่วงหลังๆนี้มันมีคนนิยมคอนเสิร์ต reunion นั่นโน่นนี่ทางค่ายเดิมโทรมาชวนบ้างไหมพี่โต
อ๋อค่ายเขารู้ดีก็ไม่ควรจะโทรมานะ
อ๋อ คือไม่มีใครกล้าโทรมาเลยเหรอ
เขารู้นิสัยผมดีเพราะผมไม่ได้ออกไปเพราะว่า คือมันไม่อยากทำแล้วอ่ะถ้าผมอยากทำอยู่ก็ยังทำได้อีก
อ่า อ่า
ค่ายก็พร้อมจะสนับสนุนตั้งแต่แรกนะเขาไม่ได้บอกให้เฮ้ยเลิกทำเถอะ
อ่า
เขาไม่ได้คืออย่างพี่เล็กก็อยู่ข้างบ้านผมอ่ะ
อ่า
นะก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันใช่ก็
สบาย
ไม่มีปัญหาครับผมไม่อยากทำแค่นั้นเอง
คืออยู่ๆคือตัวเองหมด passion ในการที่จะเป็นนักร้องเป็นนักดนตรีไปเลยเหรอพี่โต
เวลาทำอะไรซ้ำๆผมไม่ค่อยชอบผมทำซ้ำมาหลายปี
อืม อ่าฮะ
นะครับแล้วก็รู้ process แล้วไม่ตื่นเต้น
ไม่ถึง
งานอาหารก็ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นแต่มันมีอีกเดี๋ยวจะเป็นอาจจะเป็นคำโตๆหรืออะไรก็แต่แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่ผมอยากทำนะคนเรามันต้อง
อืม
กินเมนูหลายจานกินจานเดียวเบื่อ
อ่าแต่เพลงมันก็มีหลายแบบเหมือนกันนะพี่โต
ครับ ผมชอบแบบเดียวไง
อ่า
<laughs> ผมชอบแบบเดียวก็จบแล้ว
เออ จริงๆเวลาเราไปงานตามงานหรือไปเดินตามมันมีแฟนคลับมาทักทายมันยังจำได้อยู่เออที่จำพี่โต
มี ไปออสเตรเลียยังมีแฟนคลับผมเลยเดี๋ยวมีคลิปให้ดู
เออ
มันก็มีนะคนรุ่นผมก็มีนะรุ่นเดียวกันมั้งครับ ก็รุ่นเด็กก็มีบางทีผมก็งงว่าอายุ11 12มาทักผมก็งงว่ามึงรู้จักกูได้ไงวะก็
เออ
มาจากพ่อแล้วก็อะไรเงี้ย ก็แปลกดีเหมือนกันเพราะว่า ไม่รู้เขารู้จักผมได้ไงก็ การที่คนรักและคิดถึงมันก็รู้สึกดี
เออใช่
แต่ไม่ได้แปลว่าผมอยากจะไปกลับไปร้องเพลงก็รู้สึกดีกันไปในเด็กสมัยนี้อาจจะรู้จักผมในคำโตด้วยซ้ำเพราะว่าผมมีลูกมีคอนเทนต์มีเด็กเขาก็อยาก
อ่า อ่า
เขาก็ชอบดูก็เอ้ย พี่คนนี้คำโตก็อีกบริบทนึง
อย่างลูกมีแววบ้างไหม มีแววมาทำเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแววมีทุกคนแต่ผมไม่ให้เป็น
อ้าวทำไมเอาพี่โตทำไมเกิดอะไรขึ้นไหม
ไม่ได้เพราะว่าผมไม่อยากให้ไปทางนั้นผมรู้ลึกว่าตรงนั้นมีอะไรที่อาจจะทำให้เขา
อ่ากับบทอ่า
ผิดไปจากความถูกต้อง
อืม
มันมีสิ่งยั่วยุในสังคมที่ทำให้คนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เปรียบกับเท้าความถึงใครนะแต่ว่า
อ่า
ไม่ได้เหมาะกับวิธีการที่ผมเลี้ยงลูกผมมีกระบวนการเลี้ยงลูกของผมอยู่
อืม
แล้ว ก็ผมไม่ได้บังคับให้ลูกเป็นอะไรนะแต่ว่าบันเทิงจ๋าเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสม
อืม อืม
ครับ
แล้วในเรื่องของการร้องเพลงคือเขาแบบมีความชอบหรือมีอะไรแบบนี้ให้เราเห็นบ้างไหมคะ
ไม่มีเพราะที่บ้านผมไม่ได้ฟังเพลงเลยคือเขาไม่รู้ว่าผมเป็นนักร้อง
เอาจริง
ใช่ เขาไม่รู้เลยรู้หลังๆเนี่ยเพื่อนเขาที่โรงเรียนเขาเรียกว่า พ่อ Silly fool เขาก็ ทำไมเขาด่าพ่อ พอลูกผมพูดพอพูดภาษาอังกฤษนะทำไมเขาคนชอบด่าพ่อว่าเป็นไอ้โง่
อ่า
Silly fools ผมว่าไม่ใช่ลูกไม่รู้ต้องเงียบไปลูกอยู่เฉยๆว่าไม่เป็นไรหรอกลูก
เราไม่อธิบายให้ลูกฟังเลยเหรอให้รู้ว่า
หลังๆเขารู้แล้วล่ะหลังๆเขาก็รู้พอเขาพูดนะแล้วก็ เขาก็รู้ว่ามันไม่ได้ตามหลักการศาสนานะครับมันไม่ได้แล้วเขาก็รู้ดีเพราะเขาเรียนโรงเรียนกึ่งศาสนาอยู่แล้วเขาก็รู้ดีแล้วก็เลยไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับแล้วเขาบอกทำไมพ่อทำเมื่อก่อนเนี้ย
อ่า
พ่อทำบาปงั้นได้ไง ก็อธิบายว่าพ่อไม่รู้มาก่อนไม่งี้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 
เขามีแอบฟังเพลงเราไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีไม่เคยเปิดเพลงเขาให้ฟังเลย
ฟัง
ไม่เคย
ไม่มีฟังเพลงแต่เขาเสียงเพราะเพราะเขาอ่านกุรอาน
เออ อ่า
เขาผมก็ไม่อ่านกุรอานแล้วกุรอานต้องอ่านให้เพราะเขาจะมีผมจะให้อ่านทุกวันทุกเย็นแล้วก็จะรู้ว่าเสียงเขาดีผมต้องบอกว่าถ้าจะให้เป็นมันเป็นได้หมดเพราะมันเสียงมันเพราะทุกคนแล้วก็แต่ว่าเขามาอีกทางหนึ่ง
อืม
นะครับ
เราค่อนข้างมุ่งมันให้ลูกไปทางอีกทางไม่ให้เข้ามาเฉียดใกล้วงการบันเทิงเลย
ใช่ ไม่ได้ นะครับขออย่างหนึ่ง
อ่าไป
แต่ตอนนี้เพราะผมรู้ คือทุกคนบ่นว่าการเลี้ยงลูกในเวลาลูกเป็นวัยรุ่นมันมีปัญหาเยอะไปหมดเลยในสังคมนะเพราะว่าเราถูก expose หลายๆอย่างที่ทำให้มีเสียงยั่วยุที่ทำให้คนเนี่ยตัดสินใจที่จะอาจจะผิดทางได้แล้วมันจะมีปัญหาทีหลัง ฉะนั้นหน้าที่ของพ่อแม่คือทำยังไงให้ channel ไปในทางที่ดูที่สุดจนเขาอยู่ในวัยที่เขาจะบินขึ้นไปได้เนี่ยเพราะว่าจะงานผมจะง่ายขึ้นถ้าเกิดให้เขาไม่ต้องไปชิมสิ่งเหล่านี้นะครับเขาไม่ต้องไปชิมสิ่งเหล่านี้ก็หน้าที่ผมก็ถึงประมาณเขา12 13ก็ แล้วแต่เขาแล้วหลังจากนั้น
โอเคขอบคุณครับพี่โต
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอถ่ายภาพนิ่งก่อนนะคะ
อะไรนะ